นะวันนี้ เรามีงานซ่อมเกียร์หรือว่าระบบส่งกำลังในเกมครูซนะครับอันนี้ เกียร์5 speed นะฮะ คันนี้เราสอบถาม FC นะ ถามว่า ไปทำอะไรมาบ้างเกี่ยวกับเกียร์นะ ตอบยังนะ ยังไม่เคยทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไกลๆแล้ววูบนะ วูบหมายความว่าเกียร์ไม่วิ่งนะ เราเปิด ตรงแทงเกียร์ตรงสมองเกียร์ออกมาดูนะอย่างนี้ เกียร์ก็จะเจอคราบ คล้ายๆเหมือนน้ำเข้านะครับ อันนี้เป็นหนึ่งสาเหตุนะ สาเหตุแน่นอนชัดเจนนะครับ เราไปดูตัวนี้นะ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยสดเลยนะครับ ตัวนี้ โซนอยนะโซนอยเกียร์ ตรงนี้เรารื้อออกมานะ รื้อออกมาดูว่ามีร่องรอยการรั่ว ของน้ำมันหรือไม่นะหรือทางเดินนะครับ ก็ ไม่มีนะ สังเกตดูไม่มีนะ แต่โซเลนอยด์ตัวนี้ เราถอดออกมาทำการล้างนะ ทุกตัวแล้วประกอบใหม่เข้าไปนะครับ ทีนี้ ก็ต้องลองทดสอบวิ่งอีกทีหนึ่งหลังจากเราประกอบเข้าไปนะ แต่อาการที่เจอเบื้องต้นคือน้ำเข้าในเกียร์ ต้องหาสาเหตุก่อนนะสอบถาม FC ว่าไม่เคยทำอะไรนะ แต่ผมว่าน่าจะเปลี่ยนหม้อน้ำมาแล้วล่ะคันนี้นะ แต่ว่าการเกียร์นะ เดี๋ยวเราแก้ไขให้จบนะในครูซ คันนี้นะครับผม